ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางสาว Saowapha Thamna วันนี้ก็มากับคำสั่งเก่านะคะ ก็คือ scanf แต่วันนี้จะมาคำนวณหาพื้นที่ของรูปวงกลมค่ะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้คือ หนึ่ง รับชื่อผู้ใช้งานโปรแกรม สอง รับรัศมีของวงกลม สาม แสดงผล แสดงผลออกมาก็จะมีชื่อผู้ใช้โปรแกรม รัศมีวงกลม แล้วก็พื้นที่ของรูปวงกลมที่หาได้นะคะ เรามาดูเขียนโปรแกรมเลยค่ะ เรามาดูการเขียนโปรแกรมเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาสร้างห้องก่อนนะคะ ก็คือ include standard io.h แล้วก็ include conio.h นะคะ คำสั่งแรกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ clear screen คำสั่งล้างหน้าจอ ต่อมาประเภทข้อมูลก็คือ char นะคะ name แล้วก็ตามด้วยว่าเราจะเอากี่ตัวอักษร แล้วก็ float ค่ะ ค่า pi เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ int ค่ะ ตัวแปรก็คือ y ค่ะ บรรทัดแรกก็จะเป็น printf slash n enter name นะคะ ต่อมาก็จะเป็น scanf ตามด้วย percent s ก็คือรับชุดข้อความค่ะ แล้วก็ name ค่ะ ค่ะ บรรทัดนี้เราปิดไว้นะคะ ไม่ให้มันแสดงค่ะ ก็คือบรรทัดที่แสดงค่าพายนะคะ ใช้ percent f ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น printf slash n enter รัศมีของวงกลมนะคะ คำสั่งรอบนี้เราเอา cprint มาใส่ด้วยนะคะ text color ตามด้วยหมายเลขห้า cprint ค่ะ คำสั่งรอบนี้เราเอา cprintf มาใส่ด้วยนะคะ text color ตามด้วยหมายเลข ห้า หมายเลข ห้า ก็คือสีม่วงค่ะ cprintf slash n slash r your name แล้วก็ตามด้วยชุดข้อความค่ะ ต่อมา text color เราใช้เบอร์ สิบสอง นะคะ เบอร์ สิบสอง ก็คือแดงสว่าง cprintf ตามด้วยค่าพายค่ะ เราเราใช้จุดทศนิยม สอง ตัวนะคะ นี่ค่ะ เปอร์เซ็นต์ f จุดสอง f ต่อมาก็จะเป็น text color หมายเลข สิบสี่ ก็คือสีเหลืองค่ะ แล้วก็ cprintf ตามด้วยค่ารัศมีของวงกลม นี่ก็จะเป็น text color ตามด้วยหมายเลข สอง ก็คือสีเขียว cprintf นี่คือพื้นที่วงกลมของ แล้วก็ตามด้วย text color หมายเลข สอง ก็คือสีเขียวค่ะ แล้วก็ cprintf เปอร์เซ็นต์จุดสอง f คูณเปอร์เซ็นต์ d คูณเปอร์เซ็นต์ d เท่ากับเปอร์เซ็นต์จุดสอง f เรามาลอง compile กันดูนะคะ ไม่มี error นะคะ linker เลยค่ะ ค่ะ บรรทัดแรกให้ใส่ชื่อเรานะคะ ตามด้วยรัศมี เอาเป็นเลข สาม แล้วกันค่ะ แล้วกด enter นี่ค่ะ มันก็จะออกมาเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเซนติเมตรนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ